สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันนี้เวลา 9:17 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณห้องพิธีอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาอย่างยาวนานตลอดการครองสิริราชสมบัติกว่า 70 ปี มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชมีความหมายว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ องคมนตรีวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคณะองคมนตรีร่วมวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 ก่อนหน้านี้หน่วยราชการในพระองค์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนอาทิคณะรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระทรวงมหาดไทยและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยกรมทรัพยากรน้ำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิอุบลรัฐในพระบรมราชินูปถัมภ์และองค์การทหารผ่านศึกร่วมวางพวงมาลาซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาและเวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกา ส่วนวันที่ 14 ตุลาคม 2567 จะเปิดให้ถวายสักการะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา เนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารอนุวัฒน์เหมราเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่บ้านเลขที่ 288 หมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของพลทหารอนุวัฒน์ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญประกาศสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของดาบตำรวจบรรเจิดพุทธเจริญเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 922 หมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 922 บ้านดีตำบลบารมัยอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของดาบตำรวจบรรเจิดต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไป ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยในวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน พร้อมทั้งนำจากกันดอกไม้ไปถวายอาทิ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ โรงเรียนตั้งพิรุณธรรมนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปทุมธานี ทางนี้ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกัน3จุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้น2อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567